สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งของจะไปนะครับผมวันนี้กลับมาแล้วกับการรีวิวเช่นเคยแต่วันนี้เป็นการรีวิวที่มีหลายคนขอมาเยอะมากทุกคนก็คือแบบ3คนก็คือเยอะมึง <laughs> สำหรับช่องเราอะนะครับผมการที่คนขอมาเกิน3คนอะสำหรับผมก็คือแม่งเยอะแล้ว แล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่จริงๆอะผมควรจะรีวิวบ่อยๆเพราะว่าราคามันน่ารักแล้วก็จับต้องได้จริงๆน้ำหอมขวดหนึ่งมันราคาสูงนะทุกคนเอาจริงนะน้ำหอมขวด sample บางขวดอะแบบ 10 ml เงี้ยอาจจะราคาสูงกว่าอันเนี้ยทั้งหมดก็ได้แต่ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ค่อยหยิบมารีวิวนะนั่นคือการรีวิวสบู่เลยทุกคนซึ่งสบู่เนี่ยผมจะบอกว่าหลังๆมาผมเป็นคนที่มีความอินกับการใช้สบู่ก้อนในการถูตัวมากกว่าที่จะใช้สบู่ที่มันเป็นอะไรนะพวกแบบเป็นน้ำๆอะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ครีมอาบน้ำใช่ไหมครับผมซึ่งในวันนี้นะครับทุกคนสบู่ที่ผมจะนำมารีวิวเนี่ยเป็นสบู่ของ Dettol เลยทุกคนซึ่งผมมีความรู้สึกว่าคราวนี้ผมไปเจอแล้วมันรู้สึกว่ามันกลิ่นเยอะกว่าเดิมก็เลยเอามารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับวันนี้มีทั้งหมด7กลิ่นเนาะ1 2 3 4 5 6 7นะครับนี่ก็คือสบู่เดทตอลทั้งหมดเดี๋ยวเราจะมาเปิดดมกันทีละกลิ่นนะครับว่ากลิ่นมันเป็นประมาณไหนนะครับทุกคนซึ่งสบู่เดทตอลมันจะมีตัวที่ผมรู้สึกว่ามันมีความพิเศษอ่ะ2กลิ่นที่ผมได้มามันเขียนว่าออนเซ็นนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเอาไปท้ายคลิปแล้วกันเนาะเพราะว่าผมว่ากลิ่นมันมีความพิเศษทุกคนอ่ะเรามาเริ่มกันที่สบู่เดทตอลตัวแรกกันเลยครับที่ทุกคนจะต้องเคยเห็นมันก็คือสบู่เดทตอลสูตร original นะทุกคนซึ่งไอตัวเนี้ยผมบอกเลยครับว่าทุกคนจะต้องเคยดมทุกคนจะไม่ต้องมาพึ่งผมแน่นอนเพราะว่ามันเป็นสบู่ที่โด่งดังแล้วก็อยู่กับประเทศไทยแลนด์มานานมากแล้วก็ถ้าคุณอยู่ในสายการทำงานในวงการแพทย์อ่ะผมว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นอะไรที่ทุกคนจะต้องเคยดมเคยเจอนะครับผมซึ่งผมจะบอกว่าสบู่เดทตอลอ่ะตอนเนี้ย ก้อนมันไม่ได้ใหญ่นะครับ <laughs> และมีความเชื่อและมีความมั่นใจว่าสบู่หลายๆตัวตอนเนี้ยก้อนไม่ได้ใหญ่เท่าสมัยก่อนทุกคนแต่ในความก้อนแบบนี้ผมขอชื่นชมเดทตอลอย่างหนึ่งว่าผมได้เอาไปลองอาบดูแล้วผมมีความรู้สึกว่าลักษณะสบู่ของเดทตอลอ่ะมันจับง่ายมากๆทุกคนนะคุณเห็นไหมเนี่ยมันจับง่ายมากๆมันกันที่ถูแล้วแบบถูไปกับตัวแล้วแบบว่าเฮ้ยมันดีมันฟินมากๆเลยนะครับผมก็รู้สึกว่ามันดีนะครับผมสำหรับเดทตอลตัวนี้เขาเคลมว่ายังไงเขาบอกว่าปกป้องมั่นใจทุกวันนะครับผมชำระล้างและลดการสะสมของแบคทีเรีย 99.9% ชื่อว่า Original สบู่แอนตี้แบคทีเรียนะครับผมเขาให้มาแบบนี้เองนะครับผมไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเดี๋ยวเรามาดมกันว่าสบู่เดทตอลเนี่ยเป็นอย่างไรครับผมเชื่อว่าหลายๆคนมีแล้วก็เอามาดมไปด้วยกันนะครับ1 2 3คือความสบู่เดทตอลทุกคน มันก็จะมีเอกลักษณ์ของมันเฉพาะตัวอยู่แล้วผมรู้สึกว่าสบู่เดทตอลมันมีกลิ่นที่มีความรู้สึกถึงความฆ่าเชื้อ ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วอ่ะกลิ่นนี้มันอาจจะเป็นกลิ่นที่เขา create ขึ้นมาให้เป็นกลิ่นเฉพาะอาจจะมีความเป็น citrus และก็มีความสบู่สบู่ในตัวละแต่ด้วยความที่เราชินกับความเป็นเดทตอลด้วยความที่เราสนิทสนมกับมันเพราะว่าโควิด -19 ใช่ไหมครับผมโควิด -19 เนี่ย มันก็เลยทำให้กลิ่นเนี้ยกลายเป็นกลิ่นที่ตอนนี้เป็นกลิ่นที่คุณดมไป คุณจะรู้สึกถึงความแบบว่าสะอาดปลอดเชื้อนะครับผมซึ่งมันก็เป็นกลิ่นประมาณนั้น อันนี้ขออนุญาตไม่ลง detail เยอะ เป็นกลิ่นที่เหมือนกับน้ำยาฆ่าเชื้อโรคของ Dettol ทั่วไปครับ ก็หอมดีนะในความรู้สึกผมอะมีความกลิ่นแบบ citrus citrus นิดนึง มีความเป็นมะนาวมะนาวอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเค ไปที่กลิ่นต่อไปกันเลยครับ อันนี้ผมว่าหลายคนก็น่าจะเห็นและผมเชื่อว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวไป ก็น่าจะรีวิวตัวนี้ไปด้วยก็คือ Dettol Refreshing สบู่ Refreshing ปกป้องกลิ่นกายครับผมตัวนี้เขาก็จะให้ความกำจัดความมาประมาณนี้ลืมบอกไปว่าขนาด 60 กรัมนะครับผมเรามาดมกันเลยครับว่า Dettol สูตรนี้เป็นอย่างไร ซึ่งถ้าเดาจากสีที่ข้างกล่องมันนะผมว่ามันน่าจะเป็นแนวแบบส้มๆ เป็นแนว citrus นะครับผมผมว่าลักษณะของสบู่อ่ะมันมีสีใกล้ๆกันเลยนะครับผมเดี๋ยวดูซิว่าใกล้กันจริงไหมใกล้กันมากอ่ะอันนี้จะมีความเหลืองกว่านิดนึงนะครับผมโอเคเรามาดมกันเลยครับว่าเป็นอย่างไรครับ1
Uh-oh.
2 3โอ้ สำหรับกลิ่นนี้ของ Dettol นะครับถามว่ามันมีความคล้ายกับกลิ่นก่อนหน้า original ไหม ผมว่าตัวนี้จะมีความรู้สึกถึงความเป็นส้มมากขึ้นคือตัวแรกอะทุกคนที่เป็น original อะผมว่ามันมีความเป็นยาฆ่าเชื้อมันมีความกลิ่นของความเป็นแบบเหมือนกับเลมอนเลมอนอย่างเดียวอะแต่ไอตัวเนี้ยมันจะมีกลิ่นของส้มมากขึ้นแต่ความเป็นส้มจะมาพร้อมกับกลิ่นมะนาวซึ่งเป็นกลิ่นมะนาวแบบเหมือนมะนาวแท้ๆทุกคนแล้วก็เป็นกลิ่นของส้มที่แบบส้มปอกเปลือกมาเลยอะครับผมเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายนะครับผมพูดอีกทีนึงอะอีเนี่ยมีความกลิ่นคล้ายๆกับน้ำยาล้างจานซันไลท์นะทุกคนอันนี้พูดตรงๆนะแต่ว่ามันจะเป็นเวอร์ชันสบู่คุณจะต้องเข้าใจว่าเวลาที่มันเป็นเวอร์ชันน้ำยาล้างจานของอีกแบรนด์นึงอะไรเงี้ยและพอมาทำสิ่งนี้ให้กลิ่นมันมีความใกล้กัน โดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ด้วยความที่มันมีความส้มมีความเป็นมะนาวด้วยกันอ่ะมันก็จะออกเป็นกลิ่นประมาณนี้ทุกคนมันไม่มีทางเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ได้เข้าใจปะนะคะซึ่ง อันเนี้ย ผมว่าหอมดีนะแล้วก็ใช้ไปน่าจะมีความรู้สึกความสดชื่นสดใสนะครับผมรับวันใหม่ได้อย่างดีมากๆสำหรับกลิ่นที่ชื่อว่า Dettol Refreshing นะครับผมซึ่งถ้าเขาใช้คำว่า Refreshing กับกลิ่นประมาณนี้ผมว่าเขามาถูกทางและเขาไม่ได้โกหกแล้วครับให้ความรู้สึกแบบนั้นจริงทุกคนโอเคเริ่มจะตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าสีอะไรอย่างเงี้ยหรือกล่องหรือลักษณะของกลิ่นเนี่ยมันเริ่มแปลกประหลาดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมตัวนี้มีชื่อว่า Dettol Replenishing ปกป้องและช่วยคงความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับผมโอเคจะเป็นอย่างไรนั้นให้ดูลักษณะกล่องกันนะครับผมกลิ่นเนี่ยครับผมเขาชูความเป็นแบบดอกซากุระเนาะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะดอกซากุระทุกคนมันเป็นดอกไม้ที่ไม่มีกลิ่นนะครับผมแต่เวลาที่คุณเห็นแบบว่ากลิ่นดอกซากุระในน้ำหอมเลยอย่างเงี้ยมันเป็นกลิ่นที่เขาตัดแต่งขึ้นเป็นกลิ่นที่มีความมโนจิตขึ้นเองทุกคนว่ากลิ่นมันจะเป็นประมาณนี้ให้
Uh-oh.
AI คำนวณนะครับผมโอเคเรามาดมกันครับว่ากลิ่นของสบู่ Dettol Replenishing ตัวนี้จะเป็นอย่างไรอ่ะทุกคน เอา เอาจริงรู้สึกผิดหวังนิดนึงเพราะว่าผมมีความตั้งมั่นว่าสบู่ของ Dettol เนี่ยมันน่าจะเป็นสีชมพูใช่ไหมแต่ว่ามันปรากฏว่ามันเป็นสีขาวแบบขาวนวลๆทุกคนไม่ใช่ขาวนวลนะขาวซื่อๆขาวเลยอะครับผมไม่ใช่แบบนวลถ้าสีนวลมันต้องมีความแบบว่า เคยอยู่พรรคอนาคตใหม่มาก่อนนะครับผมแล้วก็โดนออกไปไม่ใช่โดนออกไปนางไปเองนะครับคนละสีนวลเนาะ
Oh no.
มีคนเลือกไหมเอ่ย ไม่ <laughs> มีนะครับ <laughs> โอเคเรามาดมกันเลยครับสำหรับสบู่ Dettol Replenishing ครับชื่ออ่านยากนะครับ1 2 3โอเค สำหรับสบู่ Dettol Replenishing นะครับผมว่าสบู่อันเนี้ย มันไม่ได้ให้ความรู้สึกถึงความเป็น ซากุระแบบที่เราเข้าใจทุกคนคือผมได้บอกไปข้างต้นแล้วนะว่าซากุระมันไม่มีกลิ่นนะครับผมซึ่งหลายๆแบรนด์ที่ทำกลิ่นเป็นกลิ่นของดอกซากุระน่ะเขาก็จะ
Oh no.
remind เขาก็จะทำกลิ่นให้เป็นประมาณหนึ่งซึ่งระดมไปแล้วจะรู้สึกถึงว่านั่นเป็นกลิ่นของซากุระแต่อันเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นที่คุณน่าจะไม่นึกถึงความเป็นซากุระทุกคนมันจะเป็นกลิ่นที่มีความนวลๆมันจะเป็นกลิ่นที่มีความหอมหลับตาไปอ่ะมันจะนึกถึงกลิ่นที่มีความรู้สึกถึงความแบบเป็นดอกไม้สีชมพูเป็นดอกไม้สีขาวแต่ไม่ใช่ดอกไม้สีขาวที่มีความเป็นมวลหนักมากทุกคนมันจะเป็นกลิ่นที่มีความแบบสบายๆ floral floral นะครับผมเป็นกลิ่นดอกไม้ที่มาเป็นช่อดอกไม้ประมาณนี้ดีกว่าแต่ในความเป็นดอกไม้ของมันอ่ะ มันไม่ได้มีความรู้สึกถึงความเป็นน้ำหอมนะทุกคนมันเป็นกลิ่นที่มีความติดความเป็นสบู่ชัดเจนมากพูดตรงๆสำหรับ3กลิ่นที่พูดมาในครั้งนี้นะครับผมว่าไอ้ตัวเนี้ย เป็นสบู่ที่มีความเป็นสบู่มากที่สุดครับซึ่งถ้าพูดถึงตรงนี้คุณอาจมีความงงว่าอะไรวะสบู่ที่มีความเป็นสบู่คุณก็จะไหมครับว่าสบู่มันจะมีกลิ่นของความเป็นสบู่อยู่แล้วในตัวของมันนะซึ่งอีเนี้ยมีความเป็นสบู่สูงมากถ้าให้ผมเปรียบว่าสบู่อันเนี้ยกลิ่นประมาณไหน ผมว่ามันมีความกลิ่นคล้ายๆกับสบู่เด็กแคร์ทุกคนก็คือเป็นกลิ่นที่มีความแบบโล่งๆสบายๆ
Uh-oh.
floral นิดๆแล้วก็มีความเป็นสบู่จ๋าเลยครับผมถ้าคุณอยากได้สบู่สักอันหนึ่งที่ฟอกไปแล้วคุณมีความรู้สึกว่ามันไม่รบกวนสิ่งประทินผิวอื่นๆที่คุณจะใส่ทับบนผิวไปพูดง่ายทุกคนเวลาที่เราใช้สบู่อะไรเงี้ยบางทีอ่ะเราไม่ได้อยากจะได้ที่สบู่ที่มีความแบบกลิ่นแรงๆเกินไปเรากลัวว่ามันจะไปตีกับกลิ่นน้ำหอมของเรากลิ่นโลชั่นของเราซึ่งไอ้ตัวเนี้ยของ Dettol ตอบโจทย์ครับเป็นกลิ่นสบู่ที่มีความสบู่มากๆครับทุกคนโอเคต่อไปครับทุกคนตัวนี้มีชื่อว่า Dettol สบู่ Hydrating ครับปกป้องกลิ่นกายซึ่งผมมีความรู้สึกว่าผมสนใจตัวนี้มากเพราะว่า
Uh-oh.
ทุกคนดู ถ้าดูจากกล่องแล้วคุณจะเห็นอะไรบางอย่างที่เป็นสีแบบ ส้มๆใช่ไหมซึ่งอีสีส้มๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นรูปของเมลอนนะครับผมและก็มีความเป็นแตงกวาอย่างนี้ความเป็นเมลอนความเป็นแตงกวาออกมามันจะเป็นยังไงในสบู่ตัวนี้เรามาลองดมครับซึ่งผมจะบอกว่า แค่คุณดมอย่างเงี้ย จากในกล่องนะ มันหอมมากทุกคน และผมมีความรู้สึกว่าเวลาที่คุณมาขอรีวิวสบู่เนี่ยผมว่านะ มันน่าจะเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผล เพราะว่าหนึ่งแหละทุกคน ถ้าคุณไปซื้อน้ำหอมเนี่ยเขามี tester ให้ลองส่วนมากนะครับผมก็จะมี tester ให้ลองคุณก็จะฉีดได้ แต่สบู่เนี่ยถ้าคุณนึกถึงลองจินตนาการว่าคุณเดินเข้าไปในห้างแล้วไปดมอย่างเงี้ย คือมันก็จะดูแบบว่ามึงเป็นอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมดังนั้นการรีวิวสบู่แบบดมให้ดูมันน่าจะทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับผมจะเป็นอย่างไรสำหรับสบู่ Hydrating ของ Dettol ครับดมกันเลยครับ อันนี้สวยทุกคนมันเป็นสีเขียวแบบ เอาจริงนะเขียวออกเหลืองๆเขียวมะนาวมะนาวนิดนึงนะครับผมมันจะเป็นอย่างไรนั้นสำหรับกลิ่นหนึ่งของซ้ำครับ อุ้ย อุ้ย เอ้ยทุกคน อันนี้หอมว่ะ คือผมจะบอกว่าสบู่อันนี้ของ Dettol อ่ะผมดมตั้งแต่ที่กล่องมาแล้วแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าปิ๊งมากๆทุกคนคือมันดมไปอ่ะถ้าคุณเป็นคนที่ชอบกินเมลอนนะครับผม คุณจะชอบสิ่งนี้
Uh-oh.
และถ้าคุณอยากรู้ว่ากลิ่นแตงกวามันเป็นยังไงอ่ะ อันนี้เหมือนกลิ่นแตงกวาแช่เย็นที่มีเมลอนวางอยู่ข้างๆทุกคนถ้าคุณชอบกลิ่นแตงกวาถ้าคุณชอบกลิ่นของเมลอนอ่ะ ผมว่าอันนี้โคตรจะตอบโจทย์ครับเป็นกลิ่นหอมที่มีความดูดีมากเป็นกลิ่นหอมที่มีความแบบสะอาดเป็นกลิ่นที่มีความแบบดมไปแล้วอารมณ์ดีเป็นกลิ่นที่มีความคุณหนูอยู่ในตัวครับทุกคนแล้วก็เป็นกลิ่นที่ทำให้เรารู้สึกถึงความตื่นตัวนิดนึงนะครับผมซึ่งมันทำให้กลิ่นเนี้ย เป็นกลิ่นที่ผมเชื่อว่าถ้ามีน้ำหอมสักตัวหนึ่งอะทำกลิ่นออกมาได้ประมาณเนี้ยผมว่ามันจะเป็นกลิ่นที่ดีดังนั้นถ้าคุณจะทำน้ำหอมนะครับในแบรนด์ต่างๆที่อาจจะแอบขึ้นมาดูคลิปนี้ของผมอะ ผมว่าลองทำกลิ่นที่มีความเป็นเมลอนผสมกับกลิ่นของแตงกวาดูได้น้ำหอมกลิ่นแบบนี้นะผมว่าเกิดผมว่าขายได้ Dettol ถ้าคุณสามารถทำน้ำหอมสกัดออกมาได้กลิ่นประมาณสบู่ตัวนี้ของคุณอะ ผมว่าขายได้ทุกคนเป็นกลิ่นที่หอมแล้วก็ดูดีมากๆครับผมว่าผู้หญิงก็ชอบผู้ชายก็ชอบและเด็กก็จะชอบกลิ่นนี้ครับเป็นกลิ่นหนึ่งที่ผมแนะนำให้คุณไปลองดูนะครับผมอันนี้ยังไม่รู้นะว่าฟอกที่ตัวจะเป็นยังไงเพราะว่ายังไม่เคยฟอกกลิ่นนี้ครับโอเคมาถึงกลิ่นเกือบจะสุดท้ายไหมก็ไม่ถึงกับเกือบสุดท้ายแต่เป็นกล่องที่มีความปกติสุขที่สุดและไม่มีความว่าออนเซ็นอยู่บนกล่องนะครับผมตัวนี้มีชื่อว่าสบู่ Captivating นะครับผมชื่อของเขาค่อนข้างที่จะอ่านผมว่ายากเหมือนกันนะครับซึ่งตัวนี้ก็บอกว่ามีความปกป้องกลิ่นกายทุกคนอ่ะเรามาดมกันเลยครับว่าตัวนี้เป็นอย่างไรผมจะบอกว่าสบู่นี้มีความเตะตาต้องใจผมมากเพราะว่าหนึ่งแหละมันมีรูปของดอกกระดังงาทุกคนอันนี้ซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันยั่วนะมันยั่วให้เราอยากลองใช้เพราะว่ากลิ่นของดอกกระดังงาเวลาที่เราได้ดมจากต้นน่ะมันอาจจะเป็นกลิ่นที่ มีความแบบเป็นดอกไม้เหลืองดอกไม้ขาวรวมกันเป็นมวลใหญ่ๆทุกคนยิ่งถ้าคุณเคยฟังแบบคำพูดของคนสมัยก่อนที่บอกว่ากระดังงาลนไฟมันดูแบบแรงมันดูเป็นคนแรงนะมึง
Uh-oh.
ซึ่งสบู่อันนี้จะเป็นอย่างไรอุ๊ย ก้อนสีสวยดีนะครับทุกคนเป็นสีแบบ ผมว่าเป็นสีน้ำเงินนะไม่ใช่ม่วงน้ำเงินแบบพาสเทลพาสเทลนิดนึงครับ1 2 3ดมทุกคน เอางี้ ถ้าคุณคาดหวังความเป็นดอกกระดังงาจากสบู่อันเนี้ย
Uh-oh.
ผมว่ามันไม่มีความเป็นกระดังงาขนาดนั้นนะ
Oh no.
มันเป็นกลิ่นที่แบบ ออกไปในเชิงสบู่นะแล้วก็นึกถึงดอกไม้ไหม มันนึกถึงดอกไม้ทุกคนแต่มันไม่ได้นึกถึงดอกกระดังงามันนึกถึงดอกไม้ที่เป็นสีขาวๆทั่วไปอาจจะไม่ถึงขั้นดอกพุดแต่เป็นดอกไม้ที่คุณจะต้องดมแล้วอ่ะเป็นดอกไม้สีขาวและไม่ใช่กลิ่นของดอกมะลิด้วยเอางี้ดีกว่าเป็นดอกไม้สีขาวแต่ไม่ใช่ดอกมะลิและก็ไม่ได้นึกถึงดอกกระดังงาด้วยทุกคนแล้วจะขึ้นมารูปดอกกระดังงาทำไมนะครับผมซึ่ง ตัวนี้ผมแสดงให้คุณดูเฉยเดี๋ยวท้ายคลิปมีเซอร์ไพรส์นะครับผมว่าตัวนี้ผมเคยเอาไปลองใช้จริงๆแล้วจะเป็นอย่างไรแล้วก็ผมคิดว่าการลองใช้อ่ะ มันอาจจะสื่อถึงเหล่านี้ได้ด้วยว่าเวลาไปใช้จริงๆแล้วกลิ่นมันจะเป็นประมาณไหนติดบนผิวไหมนะครับสำหรับผมส่วนตัวแล้วกลิ่นนี้นะตอนดมเฉยๆอย่างเงี้ยไม่มีความรู้สึกถึงความเป็นดอกกระดังงาครับ มีความเป็นดอกไม้สีขาว และไม่ใช่ดอกมะลิครับทุกคนโอเคกลิ่นต่อไป2กลิ่นสุดท้ายเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าผมตื่นเต้นมากๆเพราะว่าทาง Dettol อ่ะเขาเขียนว่า ออนเซ็นนะครับผมมันจะมีความพิเศษอย่างไรสำหรับ2กลิ่นนี้เรามาเริ่มกันที่กลิ่นนี้กันก่อนครับตัวนี้ชื่อว่า Dettol ออนเซ็นสบู่ออนเซ็นมีคังใช่ไหมมีคัง มีคัง orange โอเคมีคัง orange นะครับผมน่าจะถูกเนาะสูตรผิวนุ่มชุ่มชื่นไอ้สูตรเหล่านี้นะครับผมเขาจะเพิ่มความเป็นแบบความชุ่มชื้นให้แก่ผิวแน่ๆเลยใช่ถูกต้องครับเรามาดมกันเลยครับว่าสบู่ Dettol ออนเซ็นที่ชื่อว่ามิคัง orange เป็นอย่างไรครับแกะเลยครับทุกคน อันนี้ผมพูดเลยนะถ้าคุณไปที่แบบเคาน์เตอร์หรือไปที่ห้างอะไรเงี้ยแล้วคุณไปลองดมดูอันนี้ผมซื้อที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะ อันเนี้ยเป็นกลิ่นที่ดมจากกล่องก็ได้กลิ่นครับใช่โอเคเป็นอย่างไร1 2 3มิคัง orange ทุกคน อันเนี้ย ผมว่ามันเป็นกลิ่นส้มที่มีความหรูหราและดูดีมากๆมันเป็นกลิ่นที่ดมไปรู้สึกถึงความสุขรู้สึกถึงความสงบเป็นกลิ่นที่มีความสุขุมนุ่มลึกเป็นกลิ่นที่เหมือนกับ เวลาที่คุณเข้าไปในสปาหรูๆทุกคนแล้วเขามีส้มวางไว้อะไรอย่างนี้นะครับผมเป็นกลิ่นที่คุณจะดมแล้วแบบ มันมีความผ่อนคลายอยู่ในตัวมันมีความรีแลกซ์มันมีความรู้สึกถึงความแบบ เป็นสบู่ที่ไม่ใช่สบู่ทั่วๆไปที่เราถูทุกคนเป็นสบู่ที่ดมแบบเนี้ยคุณจะรู้สึกถึงความเป็นกลิ่นสบู่น้อยมากซึ่งผมบอกตั้งแต่แรกเริ่มเลยใช่ไหมครับว่าสบู่ยังไงมันก็จะเป็นสบู่มันก็จะมีกลิ่นของความเป็นสบู่ในตัวมันอยู่อะ แต่อันเนี้ย มันจะรู้สึกถึงความเป็นสปา มันจะรู้สึกถึงความเป็นแบบสถานที่ที่แบบ ไม่ใช่สบู่ปกติครับทุกคนมันนึกถึงสถานที่มันนึกถึงความเป็นส้มมันนึกถึงความผ่อนคลายมันนึกถึงพวกแบบสปาหรูๆอย่างนี้มากกว่าที่จะเป็นสบู่ปกติครับซึ่งผมมีความรู้สึกว่าถ้าคุณอยากได้สบู่สักอันหนึ่งอะที่คุณใช้เวลาถูอะไรอย่างเงี้ยโดนน้ำผมยังไม่เคยโดนน้ำหรอกนะแต่ผมมีความรู้สึกว่ามันน่าจะมีความอโรมาเทอราปีมากๆสำหรับสบู่กลิ่นนี้ครับเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมว่าทำได้ดีแล้วก็ถ้ามีน้ำหอมกลิ่นประมาณเนี้ย ผมว่าก็หอมดีอ่ะ อันนี้นะครับผมถ้าให้เปรียบเป็นกลิ่นของน้ำหอมอะ ผมว่ามันมีความเป็นทรงๆเหมือนกับ CK Everyone หรือเปล่านะประมาณนั้นนะครับทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยอาจจะมีความแบบ
Uh-oh.
นุ่มนวลมากกว่านะครับผมเป็นกลิ่นที่ดีนะเป็นกลิ่นที่หอมดีอันนี้ถ้าคุณทำออกมาในเวอร์ชั่นที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นน้ำหอมผมว่าก็น่าจะขายดีนะครับผมแล้วก็ถ้าเขาบอกว่ามีความออนเซ็นอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้ตอบโจทย์ความนุ่มชุ่มชื่นไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวค่อยไปคุยกันอีกทีนึงนะครับมาถึงสบู่ก้อนสุดท้ายทุกคนอันนี้ผมเก็บไว้เพราะว่ามันมีความพิเศษทุกคนปรบมือ ความพิเศษของมันก็คือหนึ่งแหละมันเป็นกลิ่นที่ชื่อว่าออนเซ็นแต่ถ้าคุณดูรูปอะ ผมว่าอันนี้มันมีความหรูหรา มันมีความดูดี มันมีความพิเศษมากๆ เพราะมันจะมีความเป็นน้ำผึ้ง มันจะมีความเป็น butter ทุกคน ซึ่งไอ้กลิ่นของน้ำผึ้ง กลิ่นของ butter น่ะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นของผลิตภัณฑ์อาบน้ำที่มีราคาสูงทุกคน ไอ้สิ่งที่มีความเป็น butter ผมจะนึกถึงSoap and Glory ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งอันเนี้ย ดมจากกล่องแล้วก็หอมมากๆ เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่ากลิ่นจะเป็นยังไงสำหรับ Dettol นี้มีชื่อว่า Dettol Onsen Hachimitsu and Shea Butter นะครับผมสูตรผิวนุ่มชุ่มชื่นครับ ซึ่งกล่องก็สวยงามแล้วทุกคนมาแกะกันเลยครับ ผมจะดมตรงลักษณะของสบู่ ไอตัวเนี้ย อุ้ยที่หอมว่ะไอตัวนี้มันจะเป็นสีเหลืองๆที่มีความนวลๆนะครับทุกคน คือกลิ่นของสบู่เนี้ย ถามว่ามันมีความเป็นน้ำผึ้งแบบชัดเจนไหม มันเป็นกลิ่นน้ำผึ้งที่มาแบบบางๆนะครับผม คือไม่ใช่ว่าไม่ได้กลิ่นน้ำผึ้งเลยอะแต่มาแบบบางๆจางๆ แต่กลิ่นที่มีความชัดเจนของสบู่นี้ก็คือ กลิ่นของ butter ทุกคน ถ้าคุณเคยใช้สบู่ของ
Uh-oh.
Soap and Glory ที่มันมีความเป็น butter ไอ้สักอย่างหนึ่งอะ ผมว่าอันนี้มีความใกล้เคียงแต่กลิ่นอาจจะเบามากกว่า ตัวเนี้ยจะมีความนุ่มมากกว่า จะมีความแบบละมุนมากกว่ากลิ่นของ Soap and Glory นะครับผมซึ่งราคามันก็ต่างกันมาก อันนั้นมันจะเป็นกลิ่น butter ซึ่งเป็น butter ที่รู้สึกถึงความเป็นกลิ่นของขนมมีความกลัวมารใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันจะไม่มีความรู้สึกถึงความเป็นกลัวมารขนาดนั้น มันจะมีความสบู่ที่มีความนวลๆมันจะเป็นกลิ่นสบู่ที่มีความหอมๆมันจะเป็นกลิ่นสบู่ที่แบบ ถามว่ามันมีความเป็นสบู่อยู่ในตัวไหม ผมว่าก็ไม่รู้สิ ผมมีความรู้สึกว่าไอ้สองสูตรเนี้ยที่เขียนว่าออนเซ็นของ Dettol อ่ะ เขาจะลดความรู้สึกของความเป็นสบู่ลงไปเยอะเลยทุกคน คือก่อนหน้านี้ที่เขาไม่ได้ขึ้นคำว่าออนเซ็นในกล่องเนี่ย
Uh-oh.
มันจะมีความรู้สึกว่าสบู่ที่เป็นสบู่ แต่อันเนี้ย มันจะมีความรู้สึกว่าดมไปแล้วมันจะไม่ได้ feel สบู่มันจะเป็น feel ของครีมอาบน้ำแต่มาในเวอร์ชั่นที่เป็นก้อนทุกคน ผมก็รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่หอมเป็นกลิ่นที่ดีนะครับผมนี่ก็คือหมดไปแล้วครบไปแล้วสำหรับสบู่ของ Dettol นะครับทุกคนปรบมือ ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่า Dettol อ่ะเขาจะมีตัวอื่นๆอีกไหมที่ทำออกมา แต่ว่าผมไปซื้อที่เซ็นทรัลอุดรธานีที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะมันมีประมาณนี้ และสุดท้ายนะครับผมขอปิดคลิปด้วยว่า ถ้าให้ผมเลือกให้คุณควรจะไปซื้อกลิ่นไหนและจะไม่ผิดหวังเลยนั่นก็คือกลิ่นที่ชื่อว่าสบู่ออนเซ็นทั้ง2อันเนี่ยผมว่าดีทั้งคู่ครับคุณไปลองดมจากกล่องอ่ะก็จะได้กลิ่นเหมือนกันนะครับผมแล้วก็2กลิ่นนี้คุณสามารถซื้อได้เลย แต่สำหรับไอ้กลิ่นทั่วไปของเขาอ่ะที่ผมรู้สึกว่า คุณควรจะมีไว้ในครอบครองอันนึงเลยก็คือกลิ่นนี้ครับกลิ่นที่ชื่อว่า Dettol สบู่ Hydrating ตัวนี้ทุกคนที่มันเป็นกลิ่นเมลอนแล้วก็เป็นกลิ่นของ แตงกวานะครับผมว่าอันเนี้ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ค่อนข้างที่จะหอมจริงๆแล้วอ่ะไอเนี้ยจัดอยู่ในความรู้สึกเดียวๆกับอีออนเซ็นเลยนะก็คือมีความแบบหอมดูดีดูแพงนะครับผมแล้วก็มีความเป็นสบู่น้อยกว่าตัวอื่นครับนี่แหละครับก็หมดไปแล้วสำหรับสบู่ทุกคนใครที่กำลังรอคอยอยู่ก็หวังว่าจะได้รับความบันเทิงกับการดมสบู่ไปกับผมนะครับผมใครชอบคอนเทนต์สบู่ก็สามารถเม้นบอกกันได้คุยกันได้แนะนำสบู่กันได้นะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะเอาสบู่มาให้รีวิวอ่ะผมเปิดอยู่แล้วนะอยากให้รีวิวอยากให้ทำอะไรเงี้ยส่งเข้ามาแต่ว่าถ้าจะส่งเข้ามาอะไรเงี้ย ขอให้พูดจริงจังไม่ใช่มาแบบว่าเล่นๆขำๆแล้วหายไปอันนั้นมันผมรู้สึกว่าตัวคุณเองก็ไม่ค่อยมีความเป็น professional อ่ะเข้าใจปะ get ปะ โอเคทุกคนนี่ก็คือการแสดงและตรงนี้อยู่ที่ห้องน้ำนะครับผมถ้าสมมติว่าเสียงมันก้องก็คือเสียงมันก้องแหละทุกคนมันก็ต้องก้องอยู่แล้วเพราะมันอยู่ในห้องน้ำเข้าใจใช่ไหมครับโอเคสำหรับการรีวิวในวันนี้เราก็จะเป็นการรีวิวสบู่นั่นเองซึ่งทุกคนก็รู้แล้วว่าผมจะรีวิว Dettol แต่คุณจะได้เห็นตอนที่รีวิวทั้งหมดไปก่อนนะครับผมแต่ว่าอันนี้ขออนุญาตใช้อันนี้ให้ดูแล้วกันก็คือ Dettol สูตรที่ว่า Captivating นะครับผมปกป้องกลิ่นกายถามว่าที่เราต้องใช้นี่ก่อนเรามีกลิ่นกายนั่นหรอ ไม่มีครับทุกคน <laughs> แต่สาเหตุที่อยากจะเอานี้มาอาบให้ทุกคนดูเพราะว่ามันเป็นรูปดอกกระดังงาเว้ยผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความยั่วยวนให้เราใช้นะครับผมสำหรับสบู่ก้อนนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนเดี๋ยวข้างหลังที่เขียนอะไรไว้นะเดี๋ยวตอนรีวิวคุณก็น่าจะได้เห็นกันแล้วอันนี้ผมขออนุญาตอาบน้ำก่อนยังไม่ไปรีวิวนะครับผมอาบน้ำเสร็จจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็รีวิวให้ดูนะครับโอเคนะครับผมสบู่ก็เป็นก็มึงก็เล็กมากเลยอะ <laughs> ผมว่ามึงก็เล็กจริงนะแค่นี้เองนะทุกคนซึ่งกลิ่นนะ โอเคก็หอมดีนะครับผมก็หอมแหละแต่ว่าเดี๋ยวตอนรีวิวอาจจะชัดเจนกว่านี้เรื่องกลิ่นนะครับอันนี้ขออนุญาตเอามาลองดูว่าถ้าเรามาใช้ในการอาบน้ำจริงๆอ่ะเขาจะฟองเป็นอย่างไรนะครับขออนุญาตเปิดน้ำนิดนึงคุณก็จะได้ยินเสียงซ่าๆนิดนึงแหละซึ่งเป็นเรื่องปกติเปิดน้ำแล้วมีเสียงซ่าปังนะครับผมโอเค1 2 3ทุกคนคือเมื่อก่อนเนี่ยผมจะเป็นคนที่ชอบสบู่เหลวใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ผมมีความรู้สึกว่าสบู่ก้อนมันใช้ง่ายครับแล้วก็ ขออนุญาตลองฟอกดูนะทุกคน สิ่งที่ Dettol ให้กับเราได้นั้นก็คือ ผมว่าฟองเขานุ่มดีเดี๋ยวปิดน้ำนิดนึงนะเดี๋ยวพูดไม่รู้เรื่อง ผมมีความรู้สึกว่าฟองเขานุ่มดีทุกคนมันเป็นฟองที่แบบ เนี่ยแค่ใช้มือเงี้ยฟองก็ออกมาในจำนวนหนึ่งแล้วนะครับผมซึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นฟองที่เยอะมากเท่ากับเวลาที่เราใช้สบู่แล้วเราไปตีฟองกับแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้แบบฟองน้ำตีฟองอะแต่ว่าเนี่ย เอามาฟอกแบบนี้ผมว่ามันก็รู้สึกดีนะแล้วก็มีความนุ่มๆดีและอย่างหนึ่งที่น่าประทับใจก็คือความที่มันเป็นทรงแบบนี้ครับผมมันเป็นทรงแบบเป็นสบู่ที่มีทรงนิดนึงอ่ะมันจับง่ายมากส่วนกลิ่นนะครับจากตอนที่ผมแอบดมครั้งแรกกับการมาฟอกที่ตัว ผมว่า กลิ่นก็ไม่ได้แตกต่างกันมากสักเท่าไหร่แต่ว่าพอมันโดนน้ำโดนอะไรเงี้ยพอมันเริ่มเป็นฟองกลิ่นมันก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนเท่ากับตอนที่เราแบบว่าดมสดๆนะครับผมกลิ่นมันก็มีความอ่อนลงแล้วก็มีความเป็นสบู่เพิ่มมากขึ้นคุณจะเข้าใจใช่ไหมว่าสบู่มันก็จะมีกลิ่นของความเป็นสบู่อะไม่รู้พูดไงดีนะครับผมซึ่งอันเนี้ย
Uh-oh.
กลิ่นก็มีความอ่อนลงแต่ก็เป็นกลิ่นที่ดีครับเป็นกลิ่นที่แบบว่าไม่ได้จัดจ้านมากดังนั้นถ้าคุณจะมาคาดหวังว่ากลิ่นสบู่อ่ะมันจะมีความติดทนอ่ะผมว่าอันเนี้ยอาจจะไม่ได้ติดทนมาก แต่ความรู้สึกตอนนี้ก็คือผิวมีความรู้สึก นุ่มๆลื่นๆนะครับผมซึ่งถ้าสมมติว่าลงสบู่ไปแล้วมันไม่ลื่นก็คือ มันก็ไม่ใช่สบู่ป่ะวะ <laughs> มันก็ต้องมีความลื่นนิดนึงซึ่งผมรู้สึกว่าดีครับอันนี้ผมรู้สึกว่ามัน work กับการทำงานแล้วก็ ความแห้งตึงเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งตอนที่รีวิวโอเคไหมตอนนี้ก็มาลองดูว่ามันโอเคไหมเวลาที่เราอาบน้ำซึ่งผมรู้สึกว่าความรู้สึกหลังอาบน้ำมันดีครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับผมว่าเวลาที่เราล้างฟองออกมันล้างออกง่ายไหม เพราะว่าส่วนมากเวลาที่เราแบบว่า ถูสบู่อะสบู่บางอันอะล้างฟองออกยากนะครับผมแล้วก็มันจะรู้สึกถึงความแบบ เอี๊ยะบนผิวอะซึ่งอีเนี่ยไม่ให้ความรู้สึกแบบนั้นนะ
Uh-oh.
ให้ความรู้สึกนุ่มสบายนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ล้างออกยากนะทุกคนอาจจะไม่ได้เช็ดตัวให้ดูนะแต่ว่า feel ความรู้สึกนะครับผม ไม่ค่อยติดผิวเป็นกลิ่นที่เวลาที่เราฟอกอย่างเงี้ยรู้สึกถึงความสบายรู้สึกถึงกลิ่นที่เขาพยายามที่จะตีความให้เราพยายามที่จะทำให้เราได้รับความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมีความอโรมาเทอราปีเวลาอาบน้ำใช่ไหมครับแต่เวลาที่เราล้างแล้วก็คือจบไปเลยแล้วก็ผิวไม่ได้รู้สึกถึงความแห้งตึงจนเกินไปเป็นผิวที่ให้ความรู้สึกถึงความแบบนุ่มๆลื่นๆสบายดีนะครับผมว่าค่อนข้างจะ work สำหรับ Dettol ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบกันครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกคนใครก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจให้กันแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆให้กันด้วยเราจะได้กลับมาพบกันอีกวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ